คนเป็น <coughs> จะมีอาการอ่อนโยน <coughs> คนตาย มีอาการแข็ง ปลาเป็น อ่อน ปลาตายแข็ง อันนี้เขาเปรียบไม้ตายมันจะแข็งโด ไม้เป็นมันจะพลิ้ว <coughs> คนก็เหมือนกัน คนดี มีลักษณะอ่อนน้อมอ่อนโยนอ่อนน้อมอ่อนโยน ถ่อมเนื้อถ่อมตน <coughs> คนเลว ยะโสโอหังจองหองอวดดี คนดี อ่อนน้อมอ่อนโยน สมัครสมานไมตรีจิตน้อมรับ ยอมรับโดยเคารพ ไม่ยะโสไม่หยิ่งไม่จองหอง พระจึงว่าอภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขังพลัง ผู้มีปกติอภิวาทกราบไหว้คืออ่อนน้อมถ่อมตนเป็นนิจ ย่อมมีอายุวนะสุขพละมีอายุมั่นขวัญยืนมีพละกำลังกายกำลังใจเข้มแข็งมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดี อันนี้คือลักษณะของคนดี คน ถ้ามีแต่ความยะโสโอหังจองหองปิดกั้นตัวเองไม่รับ บุคคลคนนั้นไปแล้วคนตายแล้ว คนตายแล้วแปลว่าเขาไม่รับคำแนะนำสั่งสอน ไม่รับความคิดเห็นของคนอื่นไม่รับฟังคนอื่น เพราะเขาตายแล้ว คนตายแล้วจะนอนเฉย ไม่รับอะไรเลยแล้วแข็งทื่อ คนที่แข็งกระโดกกระเดก ทั้งกายทั้งจิต หยาบแข็งกระด้าง เป็นคนที่เอาดีไม่ได้มีดีไม่ได้เป็นคนดีก็ยาก เหมือนจะขึ้นสู่ที่สูงเราต้องน้อมตัวไปข้างหน้า <coughs> เหมือนขึ้นเขาสูงสูงเนี่ยปีนเข้าไปแล้วจะเอาหัวน้อมไปข้างหน้า คนสูงเขาจะยกคนอื่นขึ้นไปสู่ที่สูง เขาจะค้อมตัวลง ยกคน อันนี้คือลักษณะคนดี คนดีมีอันอ่อนน้อมถ่อมตน คนเลว ยะโสโอหัง แข็งกระด้าง ไม่ต้องอื่นเราดู แค่คนที่เรารักลูกเราน่ะ มันแข็งกระด้าง ไม่ยอมรับคำสอนเราโดยเคารพไม่อ่อนน้อมอ่อนโยนเรายังเกลียดยังชัง ลูกศิษย์ ที่โรงเรียนน่ะ มันแข็งกระด้างหยิ่งยโสครูก็เกลียด แต่เด็กคนไหนที่อ่อนน้อมอ่อนโยน เด็กคนนั้นจะเป็นเสน่ห์ในตัวเองครูก็เมตตารัก ไม่ต้องอื่นนะ ผัวเมียกันเนี่ย เรามีการอ่อนน้อมอ่อนโยนฟังกันบ้าง อ่อนโยนอ่อนน้อมรับฟังกันโดยเคารพ จะเป็นเสน่ห์ของหญิงจะเป็นเสน่ห์ของชาย อยู่ด้วยกันก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันและกัน ไม่บาดหมางไม่ทะเลาะไม่วิวาท เพราะอ่อนน้อมอ่อนโยนเข้าหากัน ไม่แข็งกระด้างถ้าแข็งก็มีแต่อาการแตกร้าวแตกแยก เหมือนคนมันแข็งเขาจะต้องใช้ของนิ่มๆปลูกไว้ เหมือนรอยที่มันแตกร้าวก็ต้องใช้กาวหรือยาหรือว่า อะไรกาวตาช้างไปติดไว้ มันจะอ่อนเอาใส่ของอ่อนดูดของแข็งให้ติด เพราะนั้นเสน่ห์ของมนุษย์ ก็อยู่ที่อ่อนน้อมอ่อนโยน สมัครสมานไมตรีจิตมิตรภาพ อันนี้คือคนที่ดี คนดีเขาไม่อวดดี เขาจะถ่อมตน เขาจะไม่ถือว่าเขามีดี เขามีดีเพียงเล็กน้อยถ้ามีคนชมเขาเขาก็จะรับแต่เขาก็ไม่หลงไม่เพลิดเพลินไม่ยะโสไม่ลืมตัว คนไม่มีดีมักยก หางยกหูชูหางตัวเอง คนดีเขายกแล้วเขายังอ่อนน้อมอ่อนโยน คนอ่อนน้อมอ่อนโยนชนะอุปสรรคชนะปัญหาเป็นเสน่ห์ในตัวเอง เป็นคนดี เพราะนั้นมนุษย์จะต้องมีการอ่อนน้อมอ่อนโยนต่อผู้ที่ใหญ่ใหญ่กว่าโดยอายุใหญ่กว่าโดยความรู้ความสามารถ ชาติวุฒโธ ใหญ่โดยชาติชาติที่สูง ชาติกษัตริย์ แต่ชาติที่สูงกระทำต่ำ ก็สูงแต่ชาติแต่การกระทำเลว ก็สมควรในการตำหนิติเตียน ชาติที่ต่ำ แต่การกระทำสูง ก็ควรได้รับการเคารพรักนับถือจากคน ชาติสูงโดยยศโดยเกียรติโดยอำนาจโดยตระกูล แต่การกระทำทุศีล ผิดศีล ไม่ว่าจะฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จ แล้วก็กินเหล้าเมายา ตระกูลสูงแต่การกระทำต่ำ ก็จะไม่มีคนรักเคารพนับถือ แต่คนตระกูลต่ำ แต่การกระทำสูง ก็ควรได้รับการรักเคารพนับถือจากคนเพราะเขาเป็นคนที่มีธรรมมีศีลมีธรรมเขาอ่อนน้อมอ่อนโยนต่อธรรม เขามั่นคงต่อธรรม เขาจึงได้รับการเคารพนักมากนับถือมากกว่าคนที่ตระกูลสูง แต่การกระทำต่ำเพราะนั้นสูงหรือต่ำที่เขาเคารพนี่อ่อนน้อมถ่อมตนนี้จะต้องมีคุณธรรมเหมือนกัน เพราะนั้นคนที่ดี <coughs> ต้องหัด การฝึกหัดอ่อนน้อมอ่อนโยนเป็นสมบัติของผู้ดีและคนดี แข็งกระด้างเป็นสมบัติของคนเลวหรือผู้เลว เพราะนั้นเจอกันสังคมไทยก็จะต้องสวัสดี สวัสดีค่ะสวัสดีครับ อันนี้เป็นมารยาทสังคม ที่แสดงความเคารพรักนับถือ แม้แต่ในสภามันจะพูดกันว่าข้าแต่ท่านประธานที่เคารพก็จะใช้คำอย่างนี้ แต่เคารพหรือไม่เคารพมารยาททางปากก็จะต้องพูดก่อน แต่บางการการกระทำไม่ได้เคารพกันและกัน แต่ปากก็ต้องพูดดูเหมือนอ่อนน้อมอ่อนโยนโดยเคารพก็คือสอนให้อ่อนน้อมนั่นแหละอ่อนโยนนั่นแหละ แต่บางครั้ง <coughs> พออ่อนน้อมอ่อนโยน หรือไปยกมากๆอย่างที่พูดให้ฟังตะกี้เนี่ยเหมือนเราเอาปากมาไปเป่าลูกโป่งอะเป่า หรือใช้แก๊สเป่าเข้าไปเนี่ย ลูกโป่งมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น พอเราเอาปากไปยก ไปยอไปปอไปปั้น ต่อไปมันก็เลว เพราะนั้นการยกยอปอปั้นต้องดูคนด้วย คนเลว ยังไม่ยกย่องมันก็อวดตัวเอง เมื่อยกย่องมันยิ่งเมายิ่งหลง เหมือนลูกโป่งที่มันถูกลมปากคนเป่าเป่าเข้าไป เลวได้เพราะปากคนที่ยกย่องมากๆเขาจึงเลว เขาเลวคือลืมตัวเขาเลวคือไม่ฟังเสียงใครเขาเลวก็คือยะโสโอหังจองหอง เพราะปากคนไปเป่า มากๆเข้า ลมมันเข้าไปมากๆไปยกไปย่องไปย่องมากเขาเลวเลย เพราะนั้นคำที่ดี คือคำที่ ชี้แจงให้เห็นแจ้งเห็นจริง สมัครสมานนั่นหมายถึงว่า เมตตากายกรรม ทำทางกายด้วยจิตเมตตาอ่อนน้อมทางกาย เมตตาวจีกรรม จะพูดก็ต้องมีความอ่อนน้อมทางวาจา แม้คิดก็มีการอ่อนน้อมอ่อนโยนเมตตา มนุษย์ที่ดี ก็จะต้องมีการอ่อนโยน เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของคนที่อ่อนน้อมอ่อนโยนเนี่ย ถ้าไปอยู่สถิตณดวงใจใด ดวงใจนั้น จะเป็นดวงใจที่อ่อนน้อมอ่อนโยนไม่ยะโสไม่โอหัง เราเคยได้ยินคำคำหนึ่งไหม ได้ยินแต่ไม่รู้ว่าอะไร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ <coughs> อะไร เราเคยกล่าวไหม แล้วรู้เรื่องไหมเข้าใจความหมายไหม เคยแต่ไม่รู้ เพราะกล่าวตามๆกันมา คำว่านะโมตัสสะข้าพเจ้าขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นก็แปลว่าให้อ่อนน้อมอ่อนโยนนั่นเอง นอบน้อมด้วยวาจา คำว่าน้อมด้วยวาจานะโมตัสสะนี่แปลว่าข้าพเจ้าขอนอบน้อมอ่อนโยนนั่นแหละ ต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คำคำนี้นี่เนี่ย เขาให้อ่อนน้อมอ่อนโยนคราวนี้อ่อนน้อมอ่อนโยนไม่ใช่พระพุทธเจ้าอย่างเดียว อ่อนน้อมอ่อนโยน ฟังคำคนอื่นโดยเคารพรับคำอื่นโดยเคารพมีความเกรงอกเกรงใจอ่อนน้อมอ่อนโยนโดยเคารพ เขาเรียกว่ามารยาทคนดี เขาเรียกว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาแต่เราไม่รู้เราก็สวดไปอย่างนั้นแหละ แต่เราไม่เคยน้อม อ่อนน้อมหมายถึงอะไร อ่อนน้อมรับฟังความเห็นต่างโดยเคารพ อ่อนน้อมรับฟังการขัดเกลาโดยเคารพ อ่อนน้อมฟังเหตุผลโดยเคารพ คนคนนั้นเรียกว่ามีจิตใจที่อ่อนน้อมอ่อนโยนดี ถ้าเป็นผู้ใหญ่ น้อมสอน ผู้น้อยโดยเมตตา ผู้น้อยน้อมฟังผู้ใหญ่ โดยเคารพรักนับถือ เพื่อน น้อมรับคำติชมจากเพื่อนโดยเคารพ สามี รับคำติจากภรรยาโดยรัก ภรรยารับคำติจากสามีด้วยรัก รับคำชม ด้วยพอใจ คืออ่อนน้อมอ่อนโยนรับคำติคำชมโดยเคารพ อย่าคิดแต่ว่าติอย่างเดียวหรือชมอย่างเดียว คำทั้งสองคำมันมีประโยชน์ทั้งคู่ คำติทำให้เราปรับปรุงตัวเองในสิ่งที่ผิดพลาดได้ดีขึ้น คำชมทำให้มีกำลังใจ คำสองคำเรียกว่าอ่อนน้อมรับโดยเคารพ ไม่ว่าจากอะไรทั้งนั้น คนคนนั้น เมื่อได้รับการเคารพเช่นนี้แล้ว เขาจะมีจิตใจสูงหรือเป็นผู้ดีขึ้นมา คนเป็นผู้ดีหรือผู้ร้ายเขาให้วัดตรงนี้ ผู้ดี อ่อนน้อมถ่อมตน ผู้เลวยะโสโอหัง ผู้ดีรู้จักเกรงใจคน ผู้เลวไม่เกรงใจใคร ผู้ดี สมัครสมานไมตรีผู้ร้ายแตกแยก ผู้ดีพูดโดยปัญญา ผู้เลวพูดโดยอารมณ์ มันจะต่างกันตรงนี้ ระหว่างคนดีกับคนเลว มีเส้นขนานแบ่งเขตกันตรงที่ว่าคนดีพูดโดยเหตุผล คนเลวพูดโดยอารมณ์ อารมณ์คือกูโกรธกูก็พูดแบบกูโกรธดันออกมา โลภก็ถูกขอบโลภดันออกมา หลงก็พูดเป็นหลงงมงายดันคำพูดออกมา เพราะนั้นคำพูดของคนเนี่ย เราดูออกว่าเขาพูดโดยเมตตา โดยเคารพเรารักเรานับถือเราหรือให้เกียรติเราหรือไม่ เราฟังออก ถ้าเราฟังออกแล้วเราก็รับคำ สั่งสอนหรือคำตินั้นโดยเคารพ เราก็ได้รับความเมตตาต่อไป แต่ถ้าเราปิดกั้นไม่รับโดยเคารพ คนอื่นก็ไม่อยากบอกเรา เหมือนอยู่ด้วยกันสามีภรรยาถ้าเปิดใจฟังกันและกันเนี่ย ครอบครัวไม่มีปัญหาอะไรเลย แล้วไม่แก้ตัว ผิดก็คือยอมรับว่าผิดถูกก็คือยอมรับว่าถูก ไม่พูดปกป้องไม่พูดแก้ตัวไม่พูดตลบตะแลง ไม่พูดทำให้ดูภาพสร้างภาพให้ดูดีขึ้น แต่เมื่อผิดก็คือยอมรับว่าผิดจริง ประมาทจริงๆไม่เข้าใจจริงๆไม่รู้จริงๆแปลว่ารับคำติโดยเคารพ ถ้าเป็นคนอยู่ด้วยกัน รักกันปรารถนาดีต่อกันเห็นกันผิดเห็นจะผิดเนี่ยบอกกัน กล่าวกันตักเตือนกันแปลว่าคนคนนั้นรับคำติโดยเคารพ เสน่ห์เขาเกิดขึ้นแล้ว แต่เสนียดคือเกิดขึ้นโดยใช้คำปกปิดทำผิดก็เอา ดีมาปิดเอาไว้ สร้างภาพให้ดูดี อย่างนั้นว่าคนไม่มีสมบัติผู้ดี คนมีสมบัติผู้ดีคือ อ่อนน้อมอ่อนโยน สมัครสมาน แล้วก็ให้เกียรติ คนอื่น คนให้เกียรติคนอื่นก็มีเกียรติตัวเองแหละ มีเกียรติ ก็คือให้เกียรติคน แต่น่ารังเกียจก็คือคนไม่มีเกียรติ ทำตัวให้น่ารังเกียจในสังคมคือคนไร้เกียรติ ก็คือไม่รู้ภาษาคน ไม่รู้ภาษาคือไม่รู้กาละไม่รู้เทศะไม่รู้เหตุไม่รู้ผลไม่รู้ตนไม่รู้การไม่รู้ประมาณ การรู้จักประมาณ คือประมาณในการอ่อนน้อม ที่จะศึกษาหาความรู้ เราเห็นข้าวไหม เราเคยเห็นข้าวไหม ข้าวมันตาย ที่มันลีบเนี่ย รวงมันจะดูดีแข็งกระด้าง แต่เราเคยเห็นข้าวที่รวงมันเต็มไหม เม็ดมันเต็มมันจะอ่อนโค้งโน้มลง แปลว่าข้าวมันมีเม็ดเต็มมันจะอ่อนน้อมอ่อนโยนอ่อนโค้งลงมา แล้วเราเคยเห็นปูไหม เราเคยเห็นปูไหม ถ้าเราไปใกล้มันจะทำไงปู มันจะยกกาขึ้นมา ยะโสโอหังเหมือนปู เราเคยเห็นแมงป่องไหม แมงป่องชูหางช้างชูงวง ข้าวลวงลีบ ปูยกก้าม พวกนี้เป็นลักษณะของมันบุคคลที่ไม่มีดีอยู่ในตนมันมีพิษสงอยู่ในตัวเอง หาดีไม่ได้ โบราณเนี่ยจะชอบเปรียบเทียบให้เราได้ดูแต่เราไม่เคยได้สังเกตดู ข้าวรวงลีบ มันจะแข็งดูดีมันตายแล้วเนี่ย เหมือนคนที่ตายแล้ว ตายจากความดีตายจากเมตตาตายจากปราณีตายจากสมบัติผู้ดี พวกนี้มันจะแข็งกระด้างโดดีไม่รับอะไรทั้งนั้น คอยเวลาตายหรือตายก่อนตาย มันไม่อ่อนน้อมอ่อนโยนรับสิ่งที่ดีโดยเคารพ ไม้ที่ดี มันจะมีกิ่งที่โน้มเมื่อลมผ่านมามันจะพลิ้วอ่อนน้อมอ่อนโยนพลิ้ว ยอดหญ้าที่ดีมันก็จะอ่อนน้อมอ่อนโยนพลิ้วเหมือน นั่นคือคนดีและของดี เราดูธรรมชาติสิ่งที่ดีๆเช่นนี้แล้ว เราก็นำมาปรับตัวเอง ถ้าปรับตัวเองแล้วกลับเป็นคนดีขึ้นมาคนดีก็คือตรงนี้เขาจะดูคนดีคือตรงนี้ กตัญญูกตเวที อ่อนน้อมอ่อนโยนรับคำแนะนำสั่งสอนโดยเคารพไม่มีเล่ห์เหลี่ยม แต่บางคนนี่เคารพเป็นแบบนี้นะมีผลประโยชน์จึงเคารพ ไม่มีผลประโยชน์ไม่เคารพ มีผลประโยชน์ยังไง ถ้าได้ฉันจะเคารพไม่ได้ฉันไม่เคารพอันนี้ไม่บริสุทธิ์ใจไม่จริงใจ คนจริงใจจะไม่หวังประโยชน์อย่างนั้น เขาจะให้โดยเคารพ คำพูดก็เคารพรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวทำแล้ว ไม่ใช่อยากได้เขาพูดกับเขาอ่อนหวานดีดีแต่ได้ของเขามาแล้ว หยิ่งยโสโอหังนั่นคือคนเลว คนดีเขาต้องรับผิดชอบในสิ่งนั้น ก่อนจะได้ให้ไปแล้ว ให้แล้วก็รับผิดชอบตลอดเขาเรียกคนรับผิดชอบคืออ่อนน้อมอ่อนโยน แต่ถ้าได้แล้วไปแล้วกูไม่รับผิดชอบอะไรแล้ว แข็งกระด้าง ยโสโอหังอย่างนั้นคนไม่ดี คนดีจึงมีลักษณะรับผิดชอบ ในสิ่งที่ตัวพูดทำคิดไปแล้ว โดยเคารพ และพร้อมจะแก้ไขสิ่งที่พูดไปแล้วที่ผิดพลาดโดยเคารพ และพร้อมที่จะขอโทษ ขออภัยลืมเสียเถิด จะปรับปรุงตัวเอง คนดีมีลักษณะของรู้ผิดแล้วขอโทษขออภัย ถ้าพระทำผิดก็ยังมีปลงอาบัติปลงอาบัติคือขอโทษข้าพเจ้าจะสำรวมระวังต่อไปสาธุสุทุพันเตสังวริสามิ ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าจะรับคำสอนโดยเคารพและจะป้องกันไม่ให้ผิดพลาดอย่างเก่าอีก จึงเรียกว่าสาธุ สาธุไม่ใช่สมน้ำหน้า แปลว่าจะนับมาเอามาปรับปรุงตัวเองในสิ่งผิดพลาดสาธุสุทุพันเตสังวริสามิ ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าจะรับเอาความผิดพลาดนั้นมาปรับปรุงแก้ไขไม่ให้ผิดพลาดอีก จะปรับปรุงตัวเองไม่ให้ผิดด้วยกายวาจาจิต ก็คืออ่อนน้อมอ่อนโยนรับคำตินั่นโดยเคารพ คนคนนั้นเรียกบัณฑิต บัณฑิตรับคำติโดยเคารพอันตพาล ใครติไม่ได้ มันจะสวนจะหาเรื่อง จะมีเวรจะมีภัย นั่นคือคนจันไรคนจันไรถูก แนะนำสั่งสอน กับสวนตอบด่าว่าตอบ อาฆาตตอบพยาบาทตอบ คนจันไรไม่เคยรับคำติ โดยเคารพ ถูกติ ร้อนเป็นไฟบรรลัยกัน คนฉลาดถูกติ เขาก็จะนำไปเป็นกระจกเงาสำหรับ ดูเงาหน้า ดูผมดูฟันว่ามีเม็ดพริกไหมดูว่ามีขี้ตาไหมดูหน้ามามีอะไรติดไหมเขาจะขอบคุณคนที่เป็นกระจกเงาให้ เขาเรียกบัณฑิต บัณฑิตมีลักษณะ ขอบคุณกระจก เห็นคุณของกระจกที่คนอื่นเขาส่องเป็นเงาเงาหน้าให้เราได้เห็นตัวเราชัดขึ้น จะมีแต่นึกถึงบุญคุณคนที่เขาชี้ โทษให้ ชี้โทษว่าเราทำผิดมันมีโทษ นึกถึงคุณคน ที่ให้กำลังใจนึกถึงคุณคนที่ชี้โทษให้ เราก็ปรับปรุงไม่ให้มีโทษนั้นเสียเขาก็เป็นคนดีได้บัณฑิตและผู้ดีมีลักษณะอ่อนน้อมอ่อนโยนเพราะนั้นคุณธรรมข้อนี้ พระจึงว่าอภิวาทนาสีริสะ ผู้มีปกติอ่อนน้อมอ่อนโยนย่อมมีอายุ คำว่าอายุณที่นี้คืออายุในจิตใจของคน วรรณะผิวพรรณก็ผ่องใสพละกำลังกายกำลังใจก็แข็งมีความสุข เพราะนั้น วุฒิธรรมสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติอ่อนน้อมอ่อนโยนเป็นนิจดังนี้แลยะถาวาริวาหาปุรา ปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติ ระโสยถาสพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนชัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
อืม